ได้ยังไงอ่ะ
ไม่เจ็บอีนั่นไขดันบวมแน่ เต้นจังเลย
ทำแต่แจ้งตั้งแต่ มาสารแน่ รอยหน้า
เอาก็ลอยได้สิก็หน้าเขาสวยเขาก็ต้องลอยหน้าได้
ใช่
สวยจริงๆสวยแบบไม่เสร็จอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ว่าไม่ดูตัวเองรูปร่างเราไม่ลงตะไบ
ว่าพระองค์
มาแต่แจ้ง ตั้งแต่ มาสารแน่ ลอยหน้า มาใช้เร่ มารยา หูตาเธอปูดเธอปิ้น
ไปแล้ว
คุณกระหม่อม
ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ สวยก็ไม่สวย
อย่าไปยอมสิคะ
ว่าไม่ดูตัวเองเลยโอ้ยโอ้ยชี้เขียนหน้าไปนิดเดียว
ทำไม
ลิเกวงกว้าง
ชลอยว่าอยาก มีผัว
อยากให้
เดี๋ยวพี่จะหาผัวให้โอ
ไม่จำเป็น
ทหารของเรามากมาย
หาเนี่ย
ที่มีร่างกายคล้ายหิน
โอ้โห
ใครอะไรนะ
โอ้ อย่ามาคุยเลยน้องไทย
ใช่
โอ้พูดงี้ไม่เชื่อหรอก
เออ
บอกทหารรูปร่างโอ้โหอะไรจะใหญ่โตขนาดไทยหญิงแข็งแรงขนาดนั้น
ใช่ครับ
ดู ดูขนาดดูรูปร่างเจ้าเลยรูปร่างเหมือนปลาหมึกบดเนี่ย
ของ
ทีนี้นะ
ตาม
บางรูทาง ไม่งาม บางมีน้ำมีนวล บางสูงบางต่ำลำอ้วน
ทำไม
จะเอาไม่เล่า ชมชิน
ไม่เอา
ถ้าเป็นหางเครื่องคงเปลือง
ยอมไหมคะ
เฮ้ยหมายความว่าไง
แป้ง ดูผิวก็แห้งตกกระ
โอ๊ย
มันน่า
มันดูถูก
จับโยนลงถังขยะ
พูดได้ไงหุ่นก็นิ้วขาวจะตาย
ที่มี มานะดีดดิ้น
ไม่อยากให้ฝนตกนะ
ที่นักร้องทองแฝ คงถ่ายแบบภาพงู
จะมากไปแล้วนะ
มองเนื้อตัว หัวหู ของมึง
โอ้
ก็ปูดก็ปิด
โอ้
มาทำผิวไหว
ตายแล้ว
สายจังหวะ
โอ้
นี่ไอ้โหอีจำปะ
ตายแล้ว
มวยบิน
เป็นไง
อย่าไปยอม อย่าไปยอมนะเพคะ
เป็นไงเจ้าปะ
ผู้ชายอะ
ทำไม
ติดจังเลย
แม่พ่อพระเอกนำไทย
ทำไม
พระเอกอะไร ปากกล้า
กล้าอยู่แล้ว
ถึงล้าสมัย ไม่รู้ภาษา เหมือนคนป่ายกหิน
เขาว่ามึงนะ
นี่เรายกหินเลยเหรอ
อย่าไปยอมไหมคะองค์หญิง
ไม่ต้องลากยาวดวงเก้า
ขอโทษ ลากยาวไปนิดนึง
พูด ลากยาวถ้าอยากกลับบ้านเลยร้องอย่างนี้
เออ
คิดว่ากลัวนั่นแหละดวงเก้า
ทำไม
บอกไว้เลย
ทำไม
ไม่เคยกลัว
จริงอ่ะ
จริง
จริงอ่ะ นี่ยืนเวทีใคร
ดวงเก้า
เออได้ไง
ก็กลัวไง
แล้วพูดทำไม
เดี๋ยวไว้เวทีแล้วมั้ง
อยู่นี่นะมึง ทำไม
เหมือนคนป่าที่ยกหิน
ความรู้สึกกูช้าเนาะ
การร้องแรง ต้นรัก
กูไม่ชอบ
ท่านควรจำฟังใจ
ไป กูไม่ชอบ
เอ้ยอย่ามาจับเอ้ย
อย่าแหย่ ไม่เพคะ
ใครรู้
อย่าไหมค่ะ ทางออกแคบด้วย
อารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตา
ไม่ว่าเทศหรือไทย ทั้งนอกทั้งในกลับติด เขาฟังเพลงกันทั่วกรุง ทั้ง ลูกทุ่งสตริง
ใช่
ทั้งเพลงอีสาน รำซิ่ง
กูไม่ชอบ
ไอ้บัวกระทิง ลงถิ่น ไม่รู้จักเพลงอังกฤษเพลงดิสโก้ น้ำชัยมันโง่ ดำดิน
โอ้โห
เป็นไง
มันด่าไม่พอมัน
เลย
ตบหน้าไปดังปิ๊กเลย
มันว่าพวกเหมือนควายเนี่ยค่ะต้องด่ามันอีก
เมืองนี่ตัวแปรจริงๆ
คิดจะหลบแล้วหลบไม่ทันหรอก
หยุดเถิดนะนวลน้องอีพวกนักร้องท้องลาย
ตายแล้ว
ตายแล้ว
มาพูดอย่างนี้ได้ไงอะ
เดี๋ยวก่อน
เป็นไง
ลายป่ะ
รู้สึกแสบหน้าเลย
ไม่ลายไม่ลายอ่ะ
ตบเต็มๆไม่ว่าแต่ตบเฉียดเลย
พูดดีๆนะ ร้องดีๆด้วย
หยุดเถิดนะ นวลน้อง อีพวกนักร้องท้องลาย
ตายแล้ว
มาแหกปาก รากไม่
โอ้โห
ให้สังคมไทยมองหมิ่น
ตายแล้ว
ประเดี๋ยวก็เจ๊ง รากไป ประเดี๋ยวก็ไทยรากมา
ดูถูก
คงคอยแต่รับเงินตา จนหูตาปูดปิด
มากไปแล้ว
ถ้าเปรียบเธอเป็นปากอ่าว
โอ้โห
ก็คงไม่ขาวสะอาด ถ้าเปรียบเธอเป็นชายหาด ไรธรรมชาติยุคหิน
อะไรจะลากเราจะลาก
มีชะงักด้วย
แต่โทอีดินถิ่นกระด้าง ที่เอาไว้สร้างคอนโด ไปทางโน้น
ทำไม
ทางนี้ไม่ถนัด
อย่าพลาดมาทางนี้เชียว
ไม่นี่มีเรื่องข้างที่ถนัดด้วย
โถ อีดิน ถิ่นกระด้าง ที่เอาไว้สร้างคอนโด มาเปิดผับ ดิสโก้
น่าเกลียด
มาเปิดผับ ดิสโก้
นี่นี่พี่แจ๊ค
ทำไม
ขอร้องเถอะ
แต่ว่า
ถ้าถ้าคนที่เขาหุ่นดีๆกำยำล่ำสันทำไงดูน่ารักบ้าง ทำอย่างเงี้ยนะจะบอกอะไรให้
ทำไม วะ
ทุเรศ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โชว์อีกรอบหนึ่งไหมคะ
เหมือนใบไผ่โดนลมอ่ะ
ให้ไปรู้กันบ้าง มาเปิดผับ ดิสโก้ ฝรั่งนิโก้ดิดดิด
ไอ้ไอ้ เยอะ บทบาทเยอะ
ถ้าเปรียบมึงเป็นแอร์พอร์ต คงเอาไว้จอดเครื่องบิน
โอ้โห
เจ้าขา
ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่าไปยอมเพคะ
ถ้าหากเจ้าเป็น แอร์พอร์ตจะมาจับ
เอาสิ เก่งนักเหรอ มาเจอกันแล้วหน่อยเป็นไงวะเนี่ย
เอาให้เต็มที่
ไม่เชื่อหรอกเพราะทำเป็นเสียงแข็ง ไม่เชื่อหรอกว่าน้องชายจะไม่ชอบเห็นใครๆเขาก็ชอบดวงดาวทั้งนั้นแหละ
เขาจะน่ารักขนาดนี้
ไอคนที่มันชอบมันคิดน้อยไง
ปากเสีย
คนคิดเยอะมันไม่มีวันซะหรอก
โอ้โห นี่ดูถูกเรามากเกินไปแล้ว
ถ้าหากว่าเป็น แอร์พอร์ต
ทำไม
เดี๋ยวจะให้ นำจอดประจำจอดตั้งแต่เช้า
กูไม่จอดหรอก
จนค่ำจนหัว มึงดำเพ็ญดิน
ถ้าเปรียบมึงเป็นแอร์พอร์ต
ว่าไง
จะขับคอนคอร์ดระงาม
โอ้โห
ให้หัวมึงดิ่งทิ้งดัง
เครื่องบินคอนคอร์ด
แล้วให้ สนามมึงบิน
โอ้โห มันจะมันจะมันจะทิ่มติ่งอะไรแรงขนาดนั้นสนามเราในหินอย่างดียังไงก็ไม่ดิ่ง
โอ๊ ย นี่พี่มโนเลย
จากการไปสิ
มึงโชว์ศักยภาพ
อย่านะ
นี่ทำท่าเครื่องบินจอด
ไปแล้วโอ้แม่จ๋า ดูสิดูดิโอ้น้ำชัยน้ำชัยว่าดวงเงาขนาดนี้ดวงเงารับไม่ได้อะ
คุณดอง ตัวเอง
พี่
ว่ายังไงอะองค์หญิง
อย่างว่าแหละนะ ดูสิเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอะจะไปสู้รบปรบมือจะไปทงไปเถียงเขาเราคงสู้ไม่ได้หรอก
กระหม่อม
แล้วเขาไม่ใช่ธรรมดานะเขาเป็นถึงพระเอกนำชัยบุญนาค
ถูกต้อง
จะไปเถียงเขาก็ไม่ได้
ไหมคะ ยังไงยังไง
ยอมยอมไปเถอะ
เข้าไม้ ได้ก็เข้าไม้อ่อนไปก่อนเพคะ
อย่างไม้นี้ใช่ไหม
จะทำอะไรให้เกียรติเราบ้างคนรักเราเป็นร้อย
แล้วคนเกลียดอ่ะ
เกียรติเกียรติทั้ง
เป็นล้าน
นึกว่าเกียรติทั้งลาน
โอ้จำนะ
พี่นำชัย ใจ หลอก
เริ่มเครื่องสะดุดแล้ว ยอมแพ้พระองค์แล้ว
ยอมไว้ก่อนเพคะ
เหงื่อเหงื่อแตกเลยเหรอ
ปะเก็นรั่วปะเก็นรั่ววันนี้
เจอผู้หญิงสวยๆไม่ค่อยได้
ยอมไว้ก่อนเพคะหญิง
พูดเล่นนะ
พี่นำชัยใจหลอกดวงดาวมาง้อขอโทษ
อย่าบีบเลย
ทำไมอ่ะ
เห็นน้องนายบอกทอดไข่ยังไหม้เลย
โอ้ย
เย็นเพคะ
จะมาบีบทำไมให้เสียเวลา
คุณกระหม่อม
จะกระจี้นะ
ใจเย็นๆนะเพคะ
ไอ้นี้ จัดการคนนี้เลย
ไม่ดี กันหายโกรธ ลืมที่หมดเรื่องมิน
ทำไม
ขอพี่จงนั่งเฉย
ใช่ไหมคะ
ๆพี่จะ สวายอะไร
อะไรก็ได้
ได้เจ้าค่ะ
บอกเลย
อยากจะรู้ใช่ไหม
จะเสวย
ปล่อยอะไรดีไหมคะ
ตอนที่ข้าพเจ้าสิงเพชรอยู่แคลิฟอร์เนีย
ฮะ
กินสปาเกตตี้
อยู่ไหนคะ
แคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนีย
แต่พอย้ายไปที่เมืองดูไบ
ดูไบ
เอาไปดูไบด้วย
กินสเต็กเนื้อแกะ
โอ้โห
โอ้โห
สเก็ตสเต็ก
แต่พอย้ายมาที่ลินมัดริก
ฮะ
กินจุ้มจิ๋ม
ฮะจิ้มจุ่ม
เจอจิ้มจุ่ม
เขามีแต่จิ้มจุ่ม
อ๋อที่นู่นที่นู่นเรียกที่นู่นเรียกจุ้มจิ๋ม ที่นี่เรียกจิ้มจุ่ม
มันเรียกสลับกันใช่ไหม
เออ
เรียกคนละแบบ
ภาษามันพลิกกันเป็นว่าเจ้ากูพูดถึงเรื่องนะ
จุ้มจิ๋มเนี่ย
ฟังเจ้ากูก่อน
จุ่มอะไรนะจิ้มจุ่ม
จุ้มจุ้มจิ๋ม
จุ่มจิ้มจุ่มจิ้มนี่มันเหมือนกับหมูกะแทะไหม
โอ้โหใกล้ๆกันใกล้ๆกัน แล้วอยู่ที่ไหนต่อ
ที่ไหน
กูอยู่แค่นี้แหละ
พี่จะสวายอะไร จะกินพะแนงหรือแกงไก่หรือจะประกายลูกชิ้น
ใช่เพคะ
พี่จะทานส้มตำหรือจำเต่า
หรือพี่จะเอาส้นตีน
บังอาจนะ
โอ้โห เดี๋ยวฉันว่าไปเลยพี่ยังไง
ว่ามัน
เห็นจะว่าแทนพระองค์
อยากกินไหม
ว่าโอ้ วันตี